สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong วันนี้ก็จะมาพบกับเรื่องของหมูราคาแพงอีกเช่นเคย แต่ว่าประเด็นในวันนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญมาก และเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกรมปศุสัตว์โดยตรงเลย สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือข้อมูลที่ผมได้รับมา เป็นการวิจารณ์ด้วยความเป็นธรรม และถ้าเกิดใครไม่เห็นด้วย ก็สามารถโต้แย้ง โดยเฉพาะกรมปศุสัตว์ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้มีอะไรที่ไม่เป็นความจริง ช่วยกรุณาออกมาชี้แจงอธิบายให้ประชาชนเข้าใจด้วยจะดีที่สุด และถ้าเกิดท่านนายกรัฐมนตรีที่ฟังอยู่ในขณะนี้ ถ้าเชื่อว่าสิ่งที่ผมบอกต่อไปนี้เป็นความจริงแล้วก็ต้องเรียกอธิบดีกรมปศุสัตว์พ่วงมากับปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปชี้แจงว่ามันมีข้อเท็จจริงอย่างไร แล้วก็อธิบายให้ประชาชนเข้าใจ ต้นสายปลายเหตุหลักของการที่หมูแพงในรอบนี้ก็คือไวรัส อย่างไรก็ตามกรมปศุสัตว์ปฏิเสธมาตลอดว่าประเทศไทยไม่มีหรอก ASF เนี่ย หมูของประเทศไทยไม่มีติดเชื้อ ASF คนที่เลี้ยงหมูและหมูตายแล้วก็เจ๊งหมดเนื้อหมดตัวเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นไข้หมูแอฟริกัน มันสามารถติดเชื้อได้ง่าย แม้ว่าไม่ผ่านลมหายใจแต่ว่ามันเกิดจากสัมผัสสารคัดหลั่งของหมูทั้งหมด และมันอยู่ในสภาพแวดล้อมข้างนอกได้นานนะมันไม่ใช่ว่าอยู่ข้างนอก3นาทีแล้วตายแบบไวรัสทั่วไป อันนี้มันอยู่ได้นาน แล้วโดยเฉพาะอากาศเย็นมันยิ่งอยู่ได้นานเข้าไปใหญ่ ต้องมาทบทวนกันก่อนครับว่าไอ้การที่คนเลี้ยงหมูจำนวนมากเขาขาดทุน เพราะว่าหมูเขาตายและทำให้เขาเลิกที่จะเลี้ยงหมู มันมีสาเหตุใหญ่ๆเนี่ยมาจาก3ข้อ สาเหตุที่ใหญ่ที่สุดก็คือเกิดโรคระบาดหมู เชื้อไวรัสที่เรียกว่า ASF ทำให้การลงทุนมีความเสี่ยงสูง เขาอาจจะเลี้ยงหมูได้ดีมา4ปี มาเจอหมูตายรอบเดียวเขาเจ๊งหมดเลย ไอ้ที่ได้กำไรมา 3-4 ปีนั้นหายไปหมดเลย แล้วใครเขาจะเลี้ยง และพูดกันหนาหูว่ากรมปศุสัตว์เนี่ยเลือกใช้ระเบียบตรวจเข้มเลือดหมูกับผู้เลี้ยงรายย่อย แต่ไม่ตรวจเข้มเลือดหมูกับผู้เลี้ยงรายใหญ่ นอกจากนี้ก็ยังมีต้นทุนอาหารที่เพิ่มสูงขึ้น แต่ในคลิปนี้ผมอยากจะให้สนใจธรรมชาติของไวรัส ความจริงข้อที่1ก็คือปัจจุบันยังไม่มีวัคซีน แต่ได้ยินว่ามีการทดลองวัคซีนชนิดนี้ในจีน เรายังไม่รู้ว่ามันได้ผลดีหรือเปล่า แต่เชื่อว่าภายใน4เดือนก็จะรู้ผลว่ามันดีหรือไม่ดี ก็ประมาณกลางปี 65 ก็น่าจะรู้ผลว่ามันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เท่านั้นเอง และไวรัสชนิดนี้มันอยู่ในสารคัดหลั่งของหมู ไม่ว่าจะเป็นฉี่เป็นอึเป็นน้ำลายถ้ามันตายแล้วก็อยู่ในเนื้อมันหมู ปัญหามันก็คือคนกินได้คนไม่เป็นไรมันคนละสปีชีส์กันไม่สามารถทำอันตรายต่อคนได้ไม่สามารถทำให้คนเป็นหวัดได้และไวรัสชนิดนี้เนี่ยต้นกำเนิดอย่างชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วว่าต้นกำเนิดมาจากแอฟริกาแต่ว่าในเอเชียเนี่ยต้นกำเนิดมาจากจีนนะก็คือมันย้ายจากแอฟริกาไปจีนเมื่อ 4-5 ปีก่อนโอ้โหทัวร์จีนบูมมาก ไปทุกที่เลย คนจีนไปเที่ยวทุกหนทุกแห่ง เข้าเกาหลีเข้าญี่ปุ่นเข้าเวียดนามลาวเขมรไทยโรคมันก็ระบาดไล่ตามลำดับก็คือหลังจากที่ระบาดในจีนแล้วก็เข้าเวียดนามเข้าลาวเข้าเขมรแล้วก็ในที่สุดก็เข้าไทย ประมาณ2ปีที่แล้วปัจจุบันมันก็เข้าไปทั่วทุกประเทศใน Southeast Asia รวมถึงพม่าหรือแม้แต่เกาะอย่างฟิลิปปินส์อินโดก็โดนไปหมด แล้วสาเหตุที่ทำไมกรมปศุสัตว์ไปเกี่ยวข้องอะไรกับหมูราคาแพงเนี่ยจะต้องอธิบายขั้นตอนตรรกะที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างนี้ อันที่หนึ่งไอ้ไวรัสหมูเนี่ยมันระบาดแล้วกรมปศุสัตว์เนี่ยปกปิดเรื่องนี้ไม่ให้ประชาชนทราบมาอย่างน้อย2ปี ถ้าผมพูดไม่เป็นความจริงเนี่ยนะกรมปศุสัตว์ต้องออกมาชี้แจงว่าผมพูดไม่เป็นความจริงเพราะอะไรอันที่2กรมปศุสัตว์ปรับเปลี่ยนระเบียบการตรวจเลือดหมูให้เข้มงวดสำหรับผู้ค้าหมูรายย่อยโดยเฉพาะพื้นที่สีแดง ขณะเดียวกันก็มีข้อครหาว่าเจ้าหน้าที่ของกรมปศุสัตว์เองนั่นแหละรับสินบนจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันมีข้อครหาอย่างนี้และอันนี้แหละคือสิ่งที่นายกจะต้องเข้ามาดูเองหมายความว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่บางคนเปิดช่องทางให้มีการทุจริต ปล่อยให้มีการค้าหมูตายเข้าสู่โรงเชือดและไอ้การค้าหมูตายเข้าสู่โรงเชือดเนี่ยมันเป็นสาเหตุของการระบาดยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ไอ้การที่หมูตายเข้าสู่โรงเชือดมันก็ไปสู่เขียงถูกไหมครับและจากเขียงเนี่ยมันก็เข้าตู้เย็นทุกบ้าน ไอ้การที่เข้าตู้เย็นทุกบ้านเวลาทำอาหารเขาก็เอามือไม้ไปจับมันหมูไปจับเนื้อหมู รองเท้าที่เขาใส่ก็ปนเปื้อนสารคัดหลั่งจากหมูเหล่านี้แล้วถ้าเกิดเขาไปสัมผัสหรือว่าเขาเข้าไปคอกหมูอีกคอกหนึ่งมันก็ระบาดไปยังไอ้คอกที่ดี มันเลยทำให้ระบาดอย่างรวดเร็วแพร่ไปทั่ว แล้วผมย้ำหลายครั้งว่าข้อมูลหรือข่าวสารเนี่ยที่ดีที่สุดข้อมูลข่าวสารที่เป็นความจริง ไอ้การปกปิดความจริงนั้นบางคนเขาเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะเขาอยู่ในตำแหน่งเขาไม่อยากให้มีข้อมูลเชิงลบต่อองค์กรต่อหน่วยงานต่อประเทศแต่ว่านั่นน่ะเป็นการคิดแคบ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเอาความจริงมาพูด ถ้ามันระบาดก็ยอมรับว่ามันระบาด แล้วจะต้องแก้ไขให้ได้ ไม่ใช่ว่าไม่ยอมรับ และนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้หมูตายจำนวนมากในปี 64 ทำให้รายย่อยเขาเลิกเลี้ยงหมู คุณคิดดูแล้วกันว่าหมูราคาดีขนาดนี้มีใครบ้างไม่อยากเลี้ยง ถ้าคิดแต่ว่าราคามันดี แต่ที่เขาไม่อยากเลี้ยงเพราะว่ามันเสี่ยงมาก คุณคิดดูว่าถ้าราคาดีขนาดนี้นะ เขาเลี้ยงดีๆ 4 ปีเนี่ย ถ้าเจอหมูตายทีเดียวครั้งเดียวกำไรของเขาที่หามา 4 ปีเนี่ยหายไปหมดเลย มันก็เลยไม่มีใครกล้าเสี่ยง และหมูมันก็ยังจะแพงต่อไป สิ่งที่สำคัญที่มันเกี่ยวข้องกับกรมปศุสัตว์โดยตรงก็คือการขนย้ายหมู มันมีพฤติกรรมแบบไทยๆ วันแรกก่อนที่เขาจะขนย้ายหมูเขาต้องส่งเลือดหมูไปตรวจ และจะมีแม้คนค้าหมูส่งเลือดหมูที่ป่วยไปตรวจ ไม่มี ต่อให้หมูเขาป่วยเขาก็ไปยืมเลือดหมูของเพื่อนเขาในคอกที่มันไม่ป่วย หรือกิจการของเขามันมีหลายคอกเขาก็เอาเลือดหมูที่มันไม่ป่วยส่งให้ตรวจถูกไหมครับ และผลการตรวจนั้นก็อาจจะได้ผลภายในวันนั้น อาจจะผ่านไลน์หรือผ่านอีเมลอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้วันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาต้องขายหมูละ และการขายหมูนั้นจะต้องทำในตอนเช้า เรียกว่ามาที่คอมพิวเตอร์มาคีย์แล้วว่าใครจะซื้อราคาเท่าไหร่ตกลงราคากัน และภายในวันนั้นเนี่ยเขามีเวลา 10 ชั่วโมงที่จะขอใบอนุญาตขนย้ายหมู นะจากปศุสัตว์อำเภอจังหวัดอะไรก็แล้วแต่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง และโดยปกติถ้าไม่มีการกลั่นแกล้งกันปศุสัตว์ก็น่าจะเซ็นให้ภายในบ่ายวันนั้น ทั้งต้นทางและปลายทาง เมื่อได้รับใบอนุญาตขนย้ายแล้ว ทั้งต้นทางและปลายทางเขาก็เริ่มที่จะขนย้ายได้ การขนย้ายหมูนั้นมันไม่ใช่ว่าเรื่องที่ง่ายเหมือนกับส่งอาหาร Delivery นะหมูมันมีชีวิตแล้วมันเดินทางไกล มันต้องเตรียมความพร้อมในการที่จะให้มันขึ้นรถลงรถ แต่ว่าเขามีเวลาหลังจากที่ได้รับใบอนุญาตเนี่ยก็คือเย็นวันนั้นจนถึงวันถัดมา หลายพื้นที่เขามีเวลาอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็คือแค่3วันเท่านั้นเอง หลังจากที่ผลออก เอาเข้าจริงๆแล้วมันไม่ถึง3วันด้วย คุณก็คิดดูแล้วกันว่าหลังจากที่ส่งเลือดหมูไปตอนเช้าเนี่ยนะผลออกตอนบ่ายเนี่ยเวลาที่เขามีจริงๆแค่2วันเท่านั้นแหละ และถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เขาไม่เซ็นให้เอาทีนี้ซวยเลยทำยังไง ก็ต้องไปตรวจเลือดใหม่ถูกไหมครับ ขนหมูมันจะใช้เวลา4ชั่วโมงมันเป็นไปได้เหรอ มันเป็นไปไม่ได้ ขนหมูนี่มันต้องใช้เวลา1วัน แต่คุณเชื่อหรือไม่ว่ามีข่าวที่ออกมาหนาหูว่าไอ้ระเบียบพิธีกรรมทั้งหมดเนี่ยมันสามารถกระโดดข้ามได้หมดเลย โดยการจ่ายสินบน ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นความจริงนะ แต่ผมได้ยินมาอย่างหนาหูว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น และมันก็เป็นตลกร้ายของประเทศไทยก็คือหมูดีเนี่ยไม่ติดโรคขายยากขั้นตอนเยอะเหลือเกินพิธีกรรมมันเยอะแม้แต่ตรวจแล้วเนี่ยรู้ชัดๆว่ามันเป็น ASF ก็ยังบอกว่าเป็นหัดแดงอย่างเงี้ยบอกว่าเป็นโรคติดต่อเป็นโรคระบาดไม่มีการยอมรับว่ามันเป็น ASF สักที ถ้ามันยอมรับความจริงตั้งแต่ต้นเนี่ยนะการแก้ปัญหามันง่าย ขณะเดียวกันไอ้หมูติดโรคไอ้หมูที่มันตายคาคอกอ่ะมันมีการขนย้ายกันอ่ะ ขนย้ายกันได้อย่างง่ายดายเลยโดยการจ่ายสินบนแล้วผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าผมพูดไม่จริงเนี่ยนะช่วยกรุณาออกมาโต้แย้งด้วย เพราะว่าวัตถุประสงค์ที่ผมพูดไม่ได้ผลประโยชน์เข้าหาตนเองแต่ว่าเพื่อชี้แจงว่าอะไรมันเกิดขึ้นและนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องและการที่หมูตายถูกนำไปขายเนี่ยอย่างที่ผมบอกนี่คือสาเหตุที่ทำให้ไวรัสมันระบาดไปทั่วประเทศไทย ถ้าหมูตายแล้วขายไม่ได้มันก็หยุดวงจรถูกไหมครับแต่การที่หมูตายแล้วมันขายได้มันก็ไปเขียงหมูจากเขียงหมูก็ไปตู้เย็นจากตู้เย็นก็ไปเล็บมือของคนทำกับข้าวไปติดรองเท้ามั่งแล้วไวรัสพวกนี้มันก็แพร่กระจายในที่สุดมันก็กลับเข้าไปในคอกหมูไอ้คอกดีๆก็ติดไปด้วย และอันที่3ก็คือบริษัทใหญ่ยักษ์เขามีการตรวจเลือดหมูทุก6เดือนขณะที่รายเล็กโดยเฉพาะพื้นที่สีแดงเนี่ยมีเวลาตรวจเลือด3วันก็คือก่อนขายเนี่ย3วันเท่านั้นเองไอ้3วันเนี่ยโอ้โหแทบจะกระอักเลือดคุณก็คิดดูว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ย3วันเอาเข้าจริงๆมันแค่2วันเท่านั้นเองและมันก็หายไปกับไอ้การตกลงซื้อขายหมูก็ซัดกันเข้าไปครึ่งวันแล้วและการขออนุญาตจากปศุสัตว์ต้นทางปลายทางก็ซัดเข้าไปอีกครึ่งวันเวลาขนย้ายหมูจริงๆเนี่ยมีเวลาแค่วันเดียวเท่านั้นเองอย่างนี้มันยุติธรรมกับผู้ค้ารายเล็กไหม และไอ้ขั้นตอนที่ว่ายุ่งยากพิธีกรรมอะไรทั้งหลายแหละมันดันมาแก้ปัญหาง่ายๆโดยการยัดสินบน จริงหรือไม่ต้องมีการสืบสวนสอบสวน เรื่องนี้กันอย่างจริงจังแล้วก็ยอมรับความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่อย่างนั้นแก้ปัญหาไม่ได้ ไอ้สาเหตุที่มันระบาดใหญ่เนี่ยเพราะว่าหมูที่ตายหรือหมูที่ติดโรคเนี่ยมันมีการส่งไปขายส่งไปเชือด แล้วก็นำไปสู่เขียงหมู จากเขียงหมูไอ้ไวรัสพวกนี้มันก็เข้าตู้เย็นทุกบ้าน เข้าเล็บมือติดรองเท้าของทุกบ้านที่ไปซื้อหมูมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีเนื้อหมูอยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ในตู้เย็นเนี่ยคือรับประกัน 99% เลยว่าบ้านคุณนะมีไวรัสตรงนี้ และแทบจะทุกบ้านเลยแหละที่ว่ามีไวรัสชนิดนี้อยู่ เพียงแต่คุณไม่เดินทางไปคอกหมูเท่านั้นเอง คุณไม่รู้สึกเพราะว่าคุณไม่ติดโรคคุณไม่รู้สึกเป็นหวัดเพราะว่ามันคนละสปีชีส์ แต่เป็นพาหะได้สบายๆนะเวลาคุณทำอาหารสัมผัสเนื้อหมูมันหมูมันก็ติดไปกับเล็บขุมขนรูจมูกและต่อให้คุณล้างตัว อาบน้ำเรียบร้อยเนี่ยนะแล้วก่อนที่จะเข้าคอกหมูไอ้ไวรัสบ้านี่มันก็ติดเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นไอ้คนให้อาหารหมูต่อให้อาบน้ำเรียบร้อยเนี่ยนะใส่ชุดใส่อะไรเรียบร้อยมันก็ยังเข้าไปได้ ช่างไฟช่างประปาที่ไปต่อท่อ ไปต่อไฟในคอกหมูไอ้ไวรัสมันก็ติดไปด้วย มันติดง่ายมากๆมันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ระบาด คำถามก็คือจะช่วยคนเลี้ยงหมูช่วยได้ไหม คำตอบก็คือจนกว่าจะมีวัคซีน ขณะนี้เนี่ยเท่าที่ทราบก็คือผู้เลี้ยงรายย่อย ไม่มีแรงจูงใจที่จะเลี้ยงหมูต่อให้มันได้ราคาดีเขาก็ไม่อยากเลี้ยงเพราะว่ามันเสี่ยง คุณเลี้ยงหมูรอดตายมา4 ปีเนี่ยนะคุณเจอหมูตายทีเดียวเนี่ยคือจบเลย แล้วผมแนะนำว่ากรมปศุสัตว์เนี่ยควรยกเลิกได้แล้วไอ้พิธีกรรมพื้นที่สีแดงสีส้มสีเขียวอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันกระจายทั้งประเทศแล้ว สิ่งที่ทำได้ก็คือขยายวันขายหมู เมื่อก่อนเนี่ยมันก็30วันนะเอาผลตรวจเลือดมาแล้วก็ภายใน30วันขายหมูได้ต่อมาก็หดเหลือ15วันต่อมาก็เหลือ7วันขณะนี้เหลือแค่3วันเท่านั้นเองในหลายท้องที่แล้วเขาจะทำธุรกิจอะไรได้เนี่ยฮะมีเวลาแค่3วัน วันตรวจวันรับผลก็ซัดเข้าไปวันหนึ่งแล้วเจรจาขายหมูก็ซัดเข้าไปครึ่งวัน เร่งขอใบอนุญาตทั้งฝั่งต้นทางปลายทางก็ซัดเข้าไปอีกครึ่งวันมีเวลาขนหมูแค่วันเดียวอ่ะใครเขาจะทำธุรกิจแบบนี้ถ้าเกิดเขาทำไม่ได้ไอ้วันที่4ก็ต้องเอาเลือดหมูไปขอผลการรับรองใหม่อีกครั้งหนึ่งและแต่ละครั้งมันไม่ใช่ถูกๆและท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องเอาจริงกับเรื่องนี้จะต้องเอาจริงกับกรมปศุสัตว์ไอ้เรื่องข่าวทุจริตการขนย้ายหมูตายหมูตายขนง่ายหมูเป็นขนยากเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันจริงไหมที่ว่ามีการรับสินบนที่ทำให้หมูตายขนย้ายไปลงเชือดได้อย่างง่ายดาย กระทรวงพาณิชย์เองก็ต้องมาตรวจสอบไอ้การผูกขาดอาหารสัตว์ว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า และทางออกในขณะนี้ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องยอมรับก็คือนำเข้าหมูได้แล้ว นำเข้าจากยุโรปก็ดีราคามาถูกกว่าอเมริกานิดหน่อย มันก็จะเป็นผลดีต่อผู้บริโภคผู้บริโภคก็จะเฮแต่ถามว่ามันเป็นผลดีต่อผู้ค้าหมูไหม ผู้ค้ารายเล็กมันไม่มีผลดีผลเสียอยู่แล้วเพราะเขาเลิกกิจการนี้ไปแล้วมีแต่ผู้ค้ารายใหญ่เท่านั้นที่อาจจะไม่พอใจที่ว่าราคาหมูในประเทศมันก็จะตกเพราะว่ามีการนำเข้าหมูที่ราคานำเข้าต่ำกว่าทุน ถ้าประเทศไทยไม่สามารถเลี้ยงหมูได้มีประสิทธิภาพ ก็ปล่อยให้ยุโรปเขาเลี้ยงแล้วเรานำเข้าไม่ดีกว่าเหรอถ้าต้นทุนมันสูงขนาดนี้ และแน่นอนคนขายอาหารหมูเขาไม่พอใจเพราะว่าเขาจะขายให้ใครถ้าเกิดคนเลี้ยงหมูลดลงและมีการนำเข้าหมูจากยุโรปจากอเมริกา เอาละครับผมเชื่อว่าอุปทานหรือ supply ของเนื้อหมูนั้นยังหดตัวไปเรื่อยๆและเป็นไปได้ที่คุณจะเห็นเนื้อหมูราคาถึง300ถ้าไม่มีการนำเข้าเพราะไม่มีผู้เลี้ยงรายย่อยคนไหนที่เขาอยากจะเลี้ยงหมูอีกแล้ว สิ่งที่ช่วยได้สิ่งที่ทำได้ก็คือแก้ปัญหาที่กรมปศุสัตว์นั่นแหละช่วยให้เขาทำธุรกิจได้ง่ายขึ้น และความหวังเดียวของผู้เลี้ยงหมูรายย่อยก็คือวัคซีน ไอ้การที่กระทรวงการคลังจะให้เงินกู้นั้นมันมีความเสี่ยงถ้าเกิดเขากู้เงินมาแล้วแล้วหมูเขาก็ยังตายอีกที่นี้เขาเจอ2ดอกเลยก็คือเงินที่กู้มา ก็ต้องใช้ขณะเดียวกันหมูก็ขายไม่ได้ซวยเข้าไปใหญ่ แล้วผมเห็นคนที่มีระดับร้อยล้านพันล้านเนี่ยก็ยังเจ๊งมาแล้วกับการเลี้ยงหมู เอาละครับคลิปนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยข้อมูลที่ผมได้รับและผมเชื่อว่ามันเป็นความจริงถ้ามีประโยคไหนว่ามันไม่เป็นความจริงเนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องควรออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผมหรือออกมาชี้แจง ว่าความจริงมันคืออะไรและจะจัดดีเบตก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะเอาคนเลี้ยงหมูที่เขาเจ๊งที่เขาขาดทุนเนี่ยมานั่งดีเบตกับฝั่งของกรมปศุสัตว์เลยเอาให้รู้ไปเลยว่าข้อมูลฝั่งไหนมันหนักแน่นมันน่าเชื่อถือกว่ากัน ขอขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ
แล้วก็ฝากกลุ่มและเพจของ Facebook ก็คือคุณเข้าไป Facebook แล้วก็ search หากลุ่มสนทนาชื่อว่าพุทธเชิงวิทย์ แล้วก็เพจหลักคิดของพระพุทธเจ้า คลิปอะไรต่างๆที่ผมออกเนี่ยผมก็จะไปโพสต์ในนั้น และบางทีไม่ได้ทำเป็นคลิปผมก็พิมพ์ลงไป เพื่อเป็นการสื่อสารสั้นๆ แล้วก็ติดตามสาระดีๆจากผมได้จากมีเดียที่เห็นอยู่ในขณะนี้ และอย่าลืมว่าผมสอนคณิตศาสตร์ม.ปลายให้ฟรี แล้วก็